วันนี้ด้วยความบังเอิญนะครับ มาเจอพี่ ที่รู้จักกันนานแล้วแต่ไม่ได้ติดต่อกัน ก็เลยพี่เขาก็เลยนัดเลี้ยงข้าว ก็ดีใจครับเผอิญได้เจอ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะบันทึกอะไรเล่นๆไว้เป็นไทม์ไลน์ของตัวเอง และอีกอย่างก็จะชวนเพื่อนๆกินข้าวด้วยเผื่อใครที่ มัวแต่วุ่นอยู่กับการทำงานหรือวุ่นอยู่ทำกิจธุระส่วนตัวอะไรแล้วนึกเมนูที่จะกินไม่ออก ผมก็เลยคิดว่าเผื่อจะแชร์ จริงก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็เป็นอาหารข้างทางก็เป็นสตรีทฟู้ดนี่แหละ เพียงแค่ว่าเผื่อใครที่ยังคิดไม่ออกก็จะได้ มาเห็นแล้วก็ จะได้ชวนกินข้าวด้วย แล้วก็จะได้ หาอะไรกิน พอดี ก็กินอะไรเบาๆนะครับ จริงๆที่หนักๆคือเน้นเมาส์มอยกันมากกว่า พวกนี้เองก็เป็นอาหารเบาๆเป็นราเมงนะครับ น้ำก็ คลีนๆนะครับ อร่อยๆกลางๆ พวกเกี๊ยวอย่างเงี้ยก็ อร่อยดี แต่ไม่กินไม่เยอะครับ มันเป็นของทอดนี่ก็ เป็นทอดมันกุ้งครับ เป็นอาหารง่ายๆ อันนี้ก็เป็นสลัด พวกยำตะไคร้อะไรต่างๆ แล้วก็เป็น พวกก๋วยเตี๋ยวหลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอาหารเบาๆตอนเช้าๆนะครับ แต่คุยกันนานตั้งแต่เช้ายันเที่ยงนะครับ ไม่ได้เผอิญไม่คิดว่าจะเจอกัน ก็เลยเอามาแชร์ว่าเผื่อใคร นึกเมนูไม่ออกมัวแต่วุ่นอยู่กับ กิจการงานของตัวเอง เผื่อขึ้นมาแวบดูเผื่อจะได้เชิญชวนกันกินข้าวไปด้วยกันด้วย แล้วก็จะได้เล่นๆนะครับ ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ลึกๆก็อยากบันทึกเป็น ไทม์ไลน์ของตัวเองไว้ว่าช่วงเวลาเนี้ยบังเอิญมาเจอพี่เขาแล้วก็พี่เขาก็เลี้ยงข้าว เราก็โชคดีไปที่อิ่มจังตังอยู่ครบอะไรเงี้ยก็ถือเป็นลาภปากรายวัน <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับ โอเคนะครับ ถ้าใคร คิดอะไรไม่ออกก็กินตามนี้ก็ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ